เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Anime Defender นั่นเองนะครับหรือว่า Anime Defense วะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกของพี่นะครับใน map นี้นะทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมพี่โอ้โหคลิปแรกทำไมมันตึงขนาดนี้นะครับก็แอบไปเล่นมาแล้วบ้างนะครับแต่เอาจริงนะคือพี่เนี่ยเล่นไปมั่วๆซั่วๆนะครับทุกคนแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเหมือนกับคนเล่นใหม่เลยนะเพียงแค่ว่าใช้พลังเงินตราในการ มีของพวกนี้แค่นั้นเองและสำหรับใครที่อยากจะมีเพชรจุกๆแบบนี้นะครับก็มาที่ด้านล่างคลิปของช่อง Bew PaKorn แบบนี้เลยนะครับผมนี่ร้าน Bew PaKorn นะฮะก็กดเข้าไปเลยนะคลิกลิงก์ที่ร้าน Bew PaKorn นะครับก็จะเข้ามาเจอตรงนี้นะครับ ซื้อสินค้า map Anime Defender นั่นเองนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็นี่เลยครับก็จะมีเพชรขายนะครับผมรวมไปถึงคริสตัลเพชรม่วงนะครับเอาไว้ reroll นั่นเองนะครับทุกคนนี่ราคาย่อมเยากันเองนะฮะไม่โดนโกงแน่นอนและส่งไวมากเพราะเป็นร้านพี่เองนั่นเองนะครับมาใช้บริการกันได้และในวันนี้นะครับก็พี่เนี่ยจะมาทำการทั้งสุ่ม summon นะครับแล้วก็จะมารี rank reroll นะครับผมแล้วก็จะมารี passive นั่นเองนะครับนั่นก็คือเตรียมความพร้อมในการเล่นนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกเลยนะว่านี่ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยพี่ซื้อมานะครับทุกคนซึ่งพี่เนี่ยซื้อมาแบบว่าเปลือยๆอ่ะทุกคนคือ passive ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ากดไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะทุกคนฟังไม่ผิดครับ5เพชรม่วงแค่นั้นเองครับพี่ก็ได้ buff นี้มานะครับทุกคนโอ้โหพี่คิดว่าพี่จะกดเล่นๆนะทุกคนแล้วก็เอามารีในคลิปนะครับจบกันเลยซึ่งมันได้แล้วนะครับพี่ก็คงไม่รีซ้ำนะครับแต่วันนี้เนี่ยตัวนี้พี่รู้สึกว่า buff นี้ยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับพี่ก็จะรีนะครับแล้วก็จะมารี buff ให้กราฟด้วยนะครับรี buff ให้ตัวเงินด้วยนะครับแล้วก็จะมาเปิดหาตัวลับ limited ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีรี stat พื้นฐานให้ตัวละครด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งแรกที่พี่จะทำครับทุกคนนั่นก็คือการสุ่มหาตัวละครตัวลับใหม่นั่นเองนะครับซึ่งงบเนี่ยพี่คิดว่าอยากจะลองสัก 20,000 เพชรก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามันยังไม่ได้หรือว่ายังไม่มีอะไรดีหรือว่ายังไม่ได้ mythic shiny เนี่ยพี่อาจจะไปสัก 40,000 เพชรนะครับเดี๋ยวต้องดูเวลาก่อนว่าจะอัดนานแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันดับแรกนะครับผมก่อนที่เราจะกดสุ่มนะทุกคนเราก็ต้องนี่ครับซื้อน้ำยา lucky ก่อนเลยครับทุกคนอันนี้คือน่าจะสำคัญเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าใน limited เนี่ยจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ว่าพี่ก็กดมาแล้วแหละเพื่อความสบายใจนั่นเองนะฮะโอ้โหโอกาสออกเนี่ย 0.25 นะครับจริงๆตัวลับเนี่ยพี่เคยสุ่มได้ตัวเดียวนะครับทุกคนตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้เลยนะครับอันนี้สุ่มได้เองนะใช้เพียงแค่ 4,000 เพชรเท่านั้นเองโคตรที่จะฟุกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยโหถ้า story ดีๆนะพี่ต้องได้ตัวลับว่ะทุกคนหรือว่าไม่ก็ได้เป็นตัวนี้น่าจะเป็นอลิสเนาะทุกคนได้เป็นอลิส shiny นะฮะเดี๋ยวมาดูกันปะพูดแล้วก็ลุยกันเลยละกันเริ่มแรกโอ้โหดาวฟ้าดาวฟ้าเนี่ยผมขอรีเลยละกันต่อไปรอบที่2เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดาวเหลืองครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหดาวเหลืองก็คงไม่มีอะไรมากครับนอกจาก legend shiny พอได้ลุ้นหรือเปล่าโอ้โห legend ผมก็ไม่ได้เอานะทุกคนไปกันต่อครับดาวอะไรครับโอ้โหดาวเหลืองเหมือนเดิมฮะเรียบร้อยเฮ้ยแต่ได้เป็น shiny นะเอาเรื่องได้ shiny เฉยครับทุกคนโอเคไปกันต่อครับ โอ้โหดาวฟ้าครับแตกรอบต่อไปเป็นดาวสีโอ้โหเหลืองเหมือนเดิมครับผมรอบต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่าดาวน้ำเงินครับเกลือครับผมไปกันต่อครับเพชรยังเหลืออีกเยอะโอ้โหดาวน้ำเงินอีกแล้วครับไอ้ไปกันต่อยังไงล่ะอุ้ยดาวเหลืองเหมือนเดิมครับทุกคนเฮ้ยทำไมมันออกยากขนาดนั้นวะ mythic โอ้โหมากันต่อครับรอบนี้ โอ้แตกอีกแล้วไอ้รอบต่อไปครับเป็นยังไงรอบนี้ โอ้โห ก็ยังคงเหลืองอยู่เหมือนเดิมครับอ้ายเฮ้ยนี่มันโห130แล้วอะ130แล้วไอ้ แตกอีกแล้วมากันต่อ อยู่ไหนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เมื่อกี้มันเดี๋ยวนะมันจะออกเป็น mythic หรือว่ามันจะออกเป็นตัวลับวะ สีดาวมันแปลกๆครับทุกคน เชี่ยตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้โห เป็นอลิสธรรมดาครับผม โหไม่ใช่นี่ด้วยอะไรวะเนี่ยโอเคมาถือว่าเริ่มเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับมาไปลุยกันต่อเลยละกัน ในการหาตัวลับของเรานะครับโอ้โหหรือว่าคลิปนี้ผมจะหมดในการหาตัวลับถึงแสนเพชรไหมวะเนี่ย <laughs> คงไม่นะไม่นะเว้ยโอ้ยสีเหลืองคือถ้าเป็นตัวลับเนี่ยมันจะเป็นดาวสีดำนะเว้ยทุกคนผมเคยเห็นมาแล้วนะฮะอุ้ย โอ้โหอลิสอีกแล้วครับอันนี้เราต้องมาลุ้นเป็น shiny นะทุกคนถ้า shiny ผมอาจจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ อุ้ย ไม่ใช่ตัวนี้เอ้ยขออลิส shiny ไอ้โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึง โอ้โหตัวธรรมดาเอ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้2ตัวครับผมยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับทุกคนครับไปครับอึ๊บ โอ้โห ก็ยังไม่ shiny นะ แต่ว่าได้ buff โคตรกากเลยครับทุกคน โอเคมาโอ้โหแต่เป็น A บวกนะโอ้อลิสผมมีกี่ตัวแล้ววะเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่โอ้โห4ตัวนะ4ตัวโอเคไปกันต่อครับอีกประมาณ8นาทีเนี่ยจะเป็นตู้ของตัวใหม่แล้วนะทุกคนโอ้โหอันนี้ก็เหลืองครับ ผ่านไปไปกันต่อครับ อันนี้แตกครับผมไปอีกครับ โอ้โหอันนี้น่าจะแตกเหมือนเดิมครับผมเรียบร้อยไปกันต่อครับเหลือแสนเพชรแล้วโอ้โห อันนี้คือ ฟ้าล้วนเลยครับไปกันต่อสิครับระดับนี้ต้องเอาให้สุดแตกไปกันต่อ ครับสีเหลืองครับ ไม่ต้องการครับไอ้รอบนี้ล่ะครับว่ายังไงครับ เรียบร้อยครับแล้วรอบนี้ล่ะครับโอ้สีไม่ค่อยดีมีแค่สีเหลืองเรียบร้อยมาต่อครับเฮ้ยโอ้เหลืองโอ้น่าจะเหลืองเยอะเลยรอบนี้เท่าที่ดูนะฮะโอ้มีเหลืองใช้นี่ตัวหนึ่งโอเคไปกันต่อครับไอ้ แต่ก็ยังไปกันต่อสิครับไอ้โอ้โหเหลืองอีกแล้วโอ้ยขอตัวลับสักทีเหรอวะทีหนึ่งเหรอวะตัวลับอ่ะไอ้มาสักทีหนึ่งเหรอวะโอ้โหเหลืองเหมือนเดิม มาสักทีหนึ่งเหรอวะสีตรงนี้ไม่น่าได้เรียบร้อยมาสักที หนึ่งเหรอวะเฮือเหลืองอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยรอบนี้เราว่ายังไง แตกแล้วรอบนี้ว่ายังไง แตกอีกแล้วครับไอ้ผมว่าไม่ค่อยจะดีแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกดกันที่เซิร์ฟ trade ดีกว่าวะทุกคนอะไรอะไรอาจจะดีขึ้น <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวฮะผมจะแบบเร่งสุ่มเลยนะทุกคนเร่งให้มันเหลือแบบสัก 80,000 เพชรอะทุกคนคือถ้ามันไม่ได้แสดงว่ามันไม่ได้แล้วอะนะโอเค ไปลุยกันเลยโอ้ใช้นี่โคตรเยอะ เหลืองอีกแล้วมาเหอะว่ะ ขอสีดำหน่อยเหอะเหลืองอีกแล้วอ้ายโอ้นี่จะหมดเวลาของอลิสแล้วนะเนี่ย ก็ยังเหลืองอีกเหรอโอ้แต่ว่าก็ยังดีนะมานี่คือแบบเหลืองรัวๆนะก็ยังดี มาไปกันต่อโอ้โหเหลืองอีกแล้ว เฮ้ยไม่เอาเหลืองแล้วเฮ้ยขอแบบสีม่วงอะสีม่วงสีดำอะไรเงี้ยสีแดงอะไรเงี้ยว่าไปโอ้โห ตู้ใหม่ใกล้มาแล้วครับเฮ้ย โอเคครับอลิสมาครับทุกคนรอบนี้แต่ว่านั่นแหละครับเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีตัว shiny หรือเปล่านะครับมาดูกันขอให้เกิดเป็นอลิส shiny เถอะนะจะได้จบภารกิจนี้นะครับมาตัวสุดท้ายอึ๊บ โอ้โหก็ยังไม่ shiny นะฮะก็ไปกันต่อครับทุกคน ผมจะยังไม่ยอมแพ้ครับถ้าเกิดว่ายังไม่เจอ shiny นี่โอ้โหโมจัดเลยไอ้โมจริงๆโมจริงๆโมจริงๆเรียบร้อย ไปกันต่อครับ โอ้โหแตกครับไปกันต่อครับ ไหวไหมครับ แตกอีกแล้วครับโอ้เหลือ10,000 เดียวแล้วเวลาก็จะหมดแล้วไอ้อลิสมาเธอก่อนจะหมดเวลามาเปิดรัวๆเลยเนี่ยรัวๆให้ดูเลยเนี่ยมาไหมโอ้โหไม่มามาไหมรอบนี้ แตกแล้วรอบนี้เราว่ายังไง เรียบร้อยโอ้โหแตกอีกแล้วไปกันต่อ เหลืองเหลืองอี นี่ก็เหลืองอีโอ้ทุกคนผมเริ่มจะท้อแล้วว่ะผมเริ่มจะท้อแล้วว่ะท้อกับมันจริงๆว่ะทุกคนเรียบร้อย ขออีกเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห โอเคครับอันนี้ก็อลิสครับขอเหอะรอบนี้ขออลิส shiny เถอะนะสักครั้งหนึ่งเถอะนะสักตัวหนึ่งเถอะนะเพื่อน มา โอ้โห ก็ยังคงเหมือนเดิม buff เชียด้วย ไปกันต่อเว้ยไม่รู้ ลิ้นพันเลยเนี่ยไปกันต่อครับผมจะไม่ยอมแพ้ครับกดรัวๆครับเพราะว่าเรารวยจัดครับตอนนี้เรามาแบบคนรวยครับรวยแบบจัดๆนะฮะ ตัวลับอยู่ไหนก่อนตอนนี้ตัวลับอยู่ไหนก่อนจะให้เงินพี่เป็นล้านก่อนเปล่าน้องน้องถึงจะมาตัวลับอยู่ไหนก่อน เอาอีกแล้ว ตัวอลิสใกล้จะหมดแล้วทุกคนผมต้องรีบกดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากจะได้อลิสอีกสักครั้งหนึ่งขอให้ได้ลุ้น shiny สักครั้งหนึ่งโอ้หรือว่าเราจะไม่ได้ shiny ตัวอื่นวะไม่แน่นะเว้ย โอ้เกลืออีกแล้วมาโอ้แท็กอีกแล้วลุยกันต่อ ไป เหลืองอีกแล้วโอ้โหทุกคนเวลาน่าจะหมดแล้วนะครับตัวลิสน่าจะหมดแล้วโอเคก็น่าจะเป็นอันนี้คาตาคุริปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ตัวนี้สักทีนึงเนี่ยผมพอเลยแล้วกันนะครับตัวลับมาไม่มาหรืออะไรยังไงช่างมันนะครับทุกคนก็คือผมอาจจะไม่มีบุญแล้วแหละนะค่อยว่ากันแล้วกันเนาะอะถ้าได้ตัวหนึ่งผมพอเลยนะไม่ว่าจะเป็น shiny หรืออะไรก็ตามนะครับตัวธรรมดาก็ตามนะผมพอเลยปะยาวๆเลยโอ้โหกดมาตั้งนานครับทุกคนไม่ได้อะไรเลยครับโคตรแย่นี่ฮะเกลือรัวๆโอ้โห คนดูบอกดูสุ่มอย่างอื่นดีกว่าพี่ เกลืออีกแล้วดูดิไปกันต่อ ฮึบเฮ้ย มาแล้วคาตาคุริมาแล้วครับมันใช่คาตาคุริปะวะถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยแต่ว่าขอ shiny มาปิดสวยๆมาปิด shiny มาโบ๊ะ เรียบร้อย ไม่ใช่นง shiny อะไรเลยโอ้คาตาคุริใช่เลยครับชื่อโดนัทขนาดนี้โดนัทวอริเออร์นะฮะโอเคผมว่าเราน่าจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มารีพวกนี้ดีกว่านะฮะโอ้หินแดงตอนนี้ผมมีอยู่46ชิ้นนะครับแล้วก็หินม่วงเนี่ยเดี๋ยวเอาหินม่วงก่อนแล้วกันเนาะตัวลับที่ผมบอกไว้นะฮะว่าเราจะมารีนะตอนนี้เนี่ยผมมีเป็น buff 0.8 อยู่นะทุกคนแต่ผมว่าผมยังได้ 0.1 หรือ 0.2 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่าไปกดเลยทีเผลอเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะของดีๆมีไม่ชอบของดีๆมีไม่ชอบต้องมา ต้องมาเสีย reroll ของดีๆมีไม่ชอบยังไงล่ะมันปิ๊ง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 โอ้โหทุกคน เฮ้ย โอ้โห hunter อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอื้อ เอื้อ เอื้อเจ็บจัด โอ้โหทุกคน เหลือจะเชื่อ สองอันนี้เท่านั้นจริงๆเนี่ยผม จริงๆผมไม่ควรรีมันออกมันก็ดีมากอยู่นะมันเพียงแค่ขัดหูขัดตาแค่นั้นเองนะครับมันไม่สุดไง ไปกันต่อ เฮ้ยโอ้โห hunter 3เลยวะเนี่ยเพื่ออะไร hunter 3มาทำไมรีออกโอ้โหมา2อัน อันนี้ก็น่าใช้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็น hunter 3นะครับวง 15% หรอ แล้วก็เหมือนจะตีไวขึ้นนะมา2 buff แบบนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหายังไงล่ะนี่ไงไปกันต่อเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยรูปมือเหรอ 1.5% หรออุ้ยเพิ่มเงินว่ะทุกคนเพิ่มเงินจริงๆเนี่ยต้องเอาไปให้แบบตัวเงินนะตัวนี้ยังไม่ได้ครับ ไป คลิปนี้คือคลิปแบบเผาผลาญให้น้องๆดูความมันในการสุ่ม reroll แล้วก็ใครที่อยากจะมี reroll แบบสุ่มแบบบ้าคลั่งแบบนี้นะครับร้าน Bew PaKorn มีขายนะน้องๆลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนี่ไงนี่ไงอ้าวเฮ้ยโซนิกว่ะอันนี้เป็นโอ้โห cooldown ครับลด cooldown 20% ก็คือตีไวขึ้นมากๆแต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาว่ะทุกคนแต่ว่าถ้ามันเหลือสัก 1,500 ผมอาจจะขอพอก่อนว่ะโอ้มือมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหเฮ้ยโอ้โหมา2 buff โอ้โหมา2 buff อีกแล้วอะไรวะเนี่ย2 buff ไม่เอาครับ อือ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหผมว่า ผมอาจจะต้องเอาตัวเงินว่ะตอนนี้มันเพิ่มอะไรวะเนี่ยโอ้เพิ่มคลีเหรอคลีเอาไว้ก่อนได้โอ้โหวง3โอ้โห โอ้โห โอ้โห3รัวๆอะไรวะเนี่ยเฮ้ยของดีๆของดีๆไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ย ไม่น่ารีออกเลยเชี่ย โอ้ได้ของดีแล้วนะเมื่อกี้นะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเหลือเชื่อของดีไปไหนเฮ้ย buff จะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอเค โอ้โหสุดท้ายแม่งกลับมา buff เดิมฮะ buff 0.8 ครับเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็น กราฟไหมปลูกกราฟไหมเดี๋ยวลองปลูกกราฟหน่อยละกันนะครับทุกคนนี่เลยปลูกกราฟขอตึงๆขอตึงๆสัก2 buff อู้นี่ไงขอ2 buff มาเลย2 buff เอาเดี๋ยวปลูกกราฟผมเก็บไว้เป็น critical แค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็ตัวเงินมาเผื่อได้ buff เงินนะครับ buff 1% มาบูมาเนี่ยอันนี้คือบูมาป่าวะทุกคนทำไมผมรู้สึกว่าบูมาหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะนะ buff เงินอยู่ไหนอ้าย buff มือ buff มือใช่ป่ะมันคือ buff มือปะโอเคใช่ฮะเดี๋ยวเราตามหา buff มือกันต่อเดี๋ยวมันมี buff อื่นที่เพิ่ม money ป่าวะไม่น่าจะมีนะฮะไป ไป ไป ไหน buff มือ buff มืออยู่ไหนก่อน buff มืออยู่ไหนก่อนไอ้โหตัวที่เราต้องการตัวที่เราต้องการ buff มือแต่ buff มือไม่มาแต่ข้อดีก็คือมันถูกครับทุกคนโอ้โห เชี่ยหนักกว่า buff มืออันเนี้ยดีกว่า buff มือแต่ว่าไม่ได้ใช้งานเลยเด็โทษทีไม่ได้ใช้งานก็จำเป็นต้องเอาออกนะฮะไปกันต่อโอ้โหจะเหลือ 1,400 แล้วนะเว้ยเกินงบแล้วเนี่ยถ้าเหลือ 1,400 ผมว่าเราอาจจะพอก่อนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรเนี่ยบูไอบูไอคืออะไรก่อน บูไอคือวงเหรอวงวงไม่ได้ใช้อะเด็โทษที ไปวงไม่ได้ใช้ไอ้ ความเกลืออยู่ตรงนี้ ความเกลืออยู่แค่นี้แค่นี้เอง โอ้โหโอ้โหไปต่อเว้ย ระดับนี้มันต้องสุดมาขนาดนี้แล้วมันต้องสุดสุด สุด สุดจะทนแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยโอ้โหได้2 buff เป็น2 buff ที่ไม่มีประโยชน์เอาซะเลย ไปต่อ ไปต่อ โอ้โหโคตรมัน คลิปนี้บอกเลยว่าโคตรมัน สุ่มแบบจุกๆ buff เงินอยู่ไหนถามจริง buff มือ buff มือ buff มือไหน buff มือ โอ้โซนิกโซนิกนี่คือ cooldown เหรอ cooldown ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ้ายไปต่อโอ้โหนี่ก็แม่ถ้าเป็นตัวอื่นนะได้ใช้เลยนะเนี่ย buff 2กับ buff 3มาพร้อมกันเนี่ยแต่ buff มือนะอ้าย buff มือนะโอ้โหจะหมดแล้วจะหมดแล้วมืออยู่ไหนเฮ้ยทำไมเมื่อกี้แม่งมือออกโคตรบ่อยอะตอนนี้ไม่ออกเลยครับเกลือเกินเกลือเกินโอ้โซนิกมาอีกแล้วทุกคนโอ้เหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้ว่าเราต้องการอะไรอะตอนเนี้ยมันลดโอกาสลง เหลือ 0.1% อะตอนเนี้ยโอ้โหแล้วถ้าตัวนี้ได้ buff 0.1 นี่คือโคตรหานะบอกเลย2 buff ไม่เอาครับไม่ได้ใช้ครับถ้าเหลือพันอุ้ยมาแล้วมาสักทีโอเคฮะได้ buff มือมาเป็นที่เรียบร้อยครับนัดสื่อหน่อยไหมอ่ะนัดสื่อยังไม่มี buff กับเขาอ่ะลูกรักนะเนี่ยอันนี้ลูกรักเลย นี่ลูกรักแต่เวล3มาเป็นไงล่ะไหนมีอะไรให้นัดโอ้โซนิกโอเคพอแล้วอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนประเดิมคลิปแรกใน map นี้นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นพี่เอาทีมนี้ไปลงนะครับผมก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็รอดูเลยว่าพี่จะเอาทีมนี้เนี่ยไปลงได้กี่เว็บนะครับทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับหรือว่าอยากได้ Rerolls นะครับก็มีขายนะครับที่ร้าน Bew PaKorn นะครับ